ละครสั้น FC เรื่องวุ่นรักคุณสาวฝาแฝดตอนที่ 5 มาแล้วจ้า หลังจากที่พอสขอชีสแต่งงาน แต่เธอปฏิเสธ เพราะว่ายังคบกันน้อยเกินไป เธอบอกว่ารออีกสักพัก ถ้างั้นผมไปทำงานก่อนนะ แล้วตอนเย็นผมจะมารับไปทานข้าวนะ ทำไมไม่ยอมแต่งงานกับเรานะ แต่ไม่เป็นไรหรอก คบไปอีกสักพัก เธอก็คงจะใจอ่อนเอง หลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว พอสรู้สึกดีใจ และรักชีสเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านชีสเอง เธอก็เริ่มมีใจให้กับพอสมากขึ้น รอแค่วันเวลาที่จะสนิทสนมกันอีกสักพัก พอมีเวลาว่าง พอสกับชีสก็จะไปเที่ยวด้วยกัน ตามสถานที่ต่างๆ โอ้โห ที่นี่สวยมากเลยนะคะ ฉันไม่เคยมาเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะพอสที่ได้ชวนฉันมาเปิดโลกกว้าง นอกจากที่ร้านแล้ว ฉันก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ถ้าคุณชอบ ผมจะพามาบ่อยๆนะ ไหว้พระเสร็จแล้ว เราไปที่ที่หนึ่งกัน ที่ไหน บอกได้ไหมคะ โอ้โห อะไรคะเนี่ย สวยจัง อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองเหรอคะ ทำไมฉันไม่เคยรู้เลย ว่ามีที่สวยแบบนี้ คุณไม่เคยมาหรอกเหรอ นึกดีๆสิ คุณต้องเคยมาแน่ ไม่นะคะ ฉันยังไม่เคยมาค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ฉันได้มา ขอบคุณมากๆนะคะ ที่พามา อย่างนั้นหรอกเหรอ ร้านนี้เป็นยังไงบ้าง ชอบไหม ชอบมากเลยค่ะ อาหารอร่อยมาก ขอบคุณนะคะ ที่พาฉันมา หลังจากนั้น1 เดือนผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ดีวันดีคืน พอสได้ขอเธอแต่งงานอีกครั้ง ครั้งนี้ ชีสเธอไม่ปฏิเสธ แต่เธอขอเพียงว่าให้มั่นกันไว้ก่อน เพราะเธอไม่อยากรีบร้อน และเธอก็ได้นำเรื่องนี้มาบอกกับแม่ อะไรกันจ้าลูก หนูจะมั่น แม่ยังไม่เคยเห็นว่าที่ ลูกเขยแม่เลยนะ อะไรกัน ไปคบกันตั้งแต่ตอนไหน เขาเป็นใคร ดูดีหรือยังจะลูก อย่าตัดสินใจอะไรง่ายๆ เข้าใจไหม อย่างน้อย ต้องพามาพบแม่ก่อนสิ โอ้โห หนูข้ามขั้นตอนไปเยอะเลยนะลูก เข้าใจไหม ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะพามาพบนะคะ เขาเป็นคนดีมากเลยค่ะ ชื่อพอส อ้าวยายเค้ก มากินข้าวสิจ๊ะ แม่กับพี่รออยู่ มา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  ช้าตลอดเลยนะเธอเนี่ย ทำอะไรอยู่ล่ะ นี่ พี่แกจะมั่น รู้หรือเปล่าหึจริงหรือเปล่าคะพี่ชีส ดีใจด้วยนะคะ อยากเห็นพี่เขยจังเลย ว่าแต่เขาเถอะ เราก็เหมือนกัน ถ้ามีแฟนต้องรีบบอกแม่นะ เข้าใจไหม และอีกอย่างแม่จะเล่าอะไรให้ฟัง ลูกยายข้างบ้านน่ะ ไปทำงานกรุงเทพกลับมา ท้องโตเชีย สงสัย เฮ้ย จะท้องไม่มีพ่อ แกสองคนจะทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะ ขายขี้หน้าขี้ตาชาวบ้านเขาหมด เข้าใจไหม แม่คะ แม่ก็พูดเกินไปนะคะเนี่ย อ้าว ทำไมไม่กินล่ะเค้ก ของโปรดเธอนี่นา กินสิ โอ้โห กลิ่นอะไรเนี่ย เหม็นจะบ้าตาย อยากจะอ้วกจังเลย <coughs> คือว่า หนูว่าหนูไม่กินดีกว่านะคะแม่ ปกติ นี่คืออาหารโปรดของเค้กเลย แต่วันนี้เธอรู้สึกว่าเหม็นและอยากจะอ้วกขึ้นมา เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย อ้วกจนจะหมดท้องแล้วนะ เฮ้ย เหนื่อยจัง ต้องไปหาหมอสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เธอคิดขึ้นมาได้ว่า ประจำเดือนของเธอ ขาดไปแล้ว1 เดือน ทำให้ตอนนี้ เธอเริ่มเครียดมาก ไม่จริงนะ ไม่จริง ไม่จริง หรือว่าเราจะเครียดเกินไป เฮ้ย แค่ครั้งเดียว ฉันจะท้องได้ยังไง บ้าหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนในหนัง ในละครเกินไป แต่อย่างว่าแล้วนะ เพื่อความชัวร์ ฉันต้องไปซื้อที่ตรวจครรภ์ แต่งตัวอย่างนี้ คงไม่มีใครจำฉันได้หรอก บ้าบอชะมัด เรื่องแย่ๆอย่างนี้ อย่ามาเกิดกับฉันเลย ถ้าฉันท้องขึ้นมา มีหวัง แม่ด่าฉันตายแน่ เฮ้ย เอายังไงดีล่ะ แล้วอีหน้าตาเครื่องตรวจมันเป็นยังไง ฉันคงไม่โชคร้าย นี่มันเกิดเหตุการณ์1 ในล้านเลยนะเนี่ย ที่จะเป็นแบบเนี้ย โอ้โห พร้อมใจกันมาขายของ เฮ้ย เอายังไงดีเนี่ย แล้วอีเครื่องตรวจมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย คน ไม่สิ ถ้าเจอคนรู้จัก ฉันจะทำยังไงดี อยู่ไหน อยู่ไหนนะ ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เพิ่งเข้าใจ หัวอก ของผู้หญิงตั้งครรภ์โดยที่ไม่พร้อม และต้องมาซื้อ อะไรแบบนี้จัง อยู่ตรงไหน ถ้าเราเดินเข้าไปถามพนักงาน น้องคะ ที่ตรวจตั้งครรภ์อยู่ไหน เฮ้ย บ้าแน่นอนแบบนั้น โอ้ย เอายังไงดีเนี่ย อันนี้ใช่หรือเปล่า อันนี้เหรอ นี่เจอแล้ว โห มีตั้งหลายยี่ห้อ และฉันจะรู้เหรอ อันไหนมันตรวจแล้วแม่น
หาที่ตรวจการตั้งครรภ์อยู่เหรอคะ นี่ค่ะ แม่น 100% รู้ผลแน่นอนค่ะ
อย่างนั้นหรอกเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ เฮ้ย คนอื่นรู้จนได้ ว่าฉันซื้อที่ตรวจ
แค่มาซื้อที่ตรวจที่ตั้งครรภ์ทำไมต้องแต่งตัวซะเยอะขนาดนั้นด้วยนะ
โอเค ฉันซื้อมาแล้ว ก่อนอื่นเลย ฉันต้องสวดมนต์สัก3จบ ขอให้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉัน เฮ้ย ไม่ท้อง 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 โอเค ก่อนอื่น เราก็ต้องฉี่ และเริ่มตรวจ หวังว่าจะไม่ใช่นะ 1 2 3 เฮ้ย อะไรเนี่ย 2 ขีด 2 ขีด ฉันท้องเหรอ ถามจริง ไม่ใช่นะ ไม่ใช่มั้ง ฉันท้องเหรอเนี่ย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปฝากติดตามได้ใน EP ที่ 6 นะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะ กำลังสนุกเลย พรุ่งนี้ต่อเลยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย <laughs> เฮ้ย เป็นไงต่อเนี่ย